ครับ สวัสดีครับ หลังจากที่เรานะฮะแกะถุงไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้เนี่ยก็จะมาดูว่าแต่ละสีเนี่ย พอเอามาทาบกับรองเท้า Ving สีดำของผมแล้วเนี่ย สีไหนมัน มีความ เข้มขึ้นมาบ้างนะฮะ นี่ฮะ อันนี้คือสีน้ำเงินนะครับ อ่า แรกสีน้ำเงิน คู่ต่อไปครับ นี้สีชมพูนะฮะ V-ing นะฮะ ถุงเท้าแยกนิ้วนะครับ นี่ สีชมพู คู่ต่อไปครับ นี่ครับ สีเขียวครับ อ่า ถ้าใช้กับรองเท้าสีดำนี่ ตัดกันแน่นอนนะครับ อ่า ลำดับต่อไปครับ สีเทานะครับ นี่ เนี่ย ก็จะดู เท่ๆนะฮะ นี่ครับ สีเหลืองครับ สว่างครับ ชัดเจนตัดกับสีดำแน่นอนครับ อันต่อไปครับ นี่ครับ สีดำนะครับ กลืนกับรองเท้าไปเลยนะฮะ ถ้าถุงเท้าใส่สีดำนี่นะฮะ ก็จะมีตัดด้วยขอบสีแดงอย่างนี้นะครับ อ่า อันต่อไปครับ สุดท้ายแล้วนะครับ มันคือสีแดงครับ นี่นะฮะ ทั้งหมด เจ็ด คู่ด้วยกันนะครับ โปรโมชั่นที่เพจของ V-ing นะครับ ผมก็สั่งมาทั้งหมด เจ็ด คู่เลย โอเคครับ ก็เดี๋ยวตอนที่ แกะออกมาใส่วิ่งแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะอัดคลิปให้ดูอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ความรู้สึกของการใช้ถุงเท้านะครับ แยกนิ้วของ V-ing เป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ที่จะเริ่มวิ่งโดยใช้ถุงเท้านะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามกันนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม